จ้าไหว
ครับ อัน
ครับผม
จังไดก็คือว่าถุงเงินนั่นไปหายายปทุมหมดติ
อ่า
โอ้ยเพิ่นไปหายายเพิ่น
อืมยายปทุมเป็น
เพิ่นไปหายายเพิ่นมื้อนั้นก็เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อหาพ่อเพิ่น
โอ
อ่า
้
เพิ่นเมื่อหาพ่อเพิ่นบัดนี้ก็เลยว่าเมื่อก็เมื่อก็สายดอกเพิ่นไปเนาะ
เออเออ
อืม
เพิ่นไปเพิ่นก็เพิ่นก็ไปห้องหาพ่อเพิ่นนั่นล่ะ
เออ
พ่อบ่อยู่ห้องบัดนี้เพิ่นก็เด้รถเพิ่นน่ะเพิ่นก็ขับไปเองเพิ่น
โอ
อ่า
้
ขับขับไปเองบัดนี้ยายเพิ่นก็เลยว่า
ขับไปหายายปทุมติ
เอ้าบักน้อยมาหยังเพิ่นว่า
อืม
อันผมก็มาหาเลขให้แม่ผมละเนาะยายเพิ่นว่า
โอ
โอ้้
บัดนี้ยายเพิ่นเลยว่าไปหากิน อิหยังก่อนขับรถมาเมื่อยไปหากินผลไม้หากินน้ำกินหยังก่อนนั่งก่อน
อืม เออ
เอาไม่แห้งก่อนแล้วค่อยมาคุยกันยายเพิ่นว่า
เออ
บัดนี้เพิ่นก็ กินอิ่มแล้วเพิ่นก็เลยว่ายายผมกินอิ่มแล้วผมกินมาแต่บ้านผมแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
มึงกินอิ่มให้มันกินมันอิ่มเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
กินบ่เบิดบั่นกินแล้วมันก็ห่อไปบ้านนำเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
โอ้โอ้บอกฮ้อมาพร้อมพุ่น
้
เพิ่นเพิ่นเอิ้นกินข้าว
น่ะ
แม่นเพิ่นก็ว่าใ
เออ
อ่า
บอกเพิ่นบอกหลานเพิ่นกินข้าวว่าซั่น
ห้ห่อเอามื้อกินนำเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อืม
บัดนี้กินแล้วอิ่มแล้วเพิ่นก็มาหายายเพิ่น
อืม
มาเพิ่นว่ามึงสิเอาเลขไปให้แม่มึงบ่เพิ่นว่า
อืม
อืม
บัดนี้ผมไปหาแม่ผมผมก็เลยกลับมาหาพ่อพ่ออยู่ห้องดอกผมก็เลยขับรถผมไปเองเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมอืม
ก็ขับรถเพิ่นไปเองบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า
อืม
อันสิเอาเลขไปให้แม่เฮียงเพิ่นว่า
โอ
มึงบ่ต้อ้งขอกูดอกกูสิให้อยู่เพิ่นว่าจั่งซี้
อืมโอ้บ่ได้ขอยากดอกยายสิให้อยู่
อันนั้น บ่ได้เพิ่นว่าบ่ได้ขอยากดอกยายสิให้อยู่ยายสิเอาไปให้แม่นั่นล่ะ
อืม อืม
อันแม่โตนั่นก็เป็นลูกเฮาเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อืม
บัดนี้ทางตัวเงินเลยว่าเอ้าเพิ่นว่า อันเป็นลูกยายตะเหิงแม่เฮียงมันคือไปเห็นเว้าจั่งใดให้ฟังเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม
มึงสิรู้หยังเพิ่นว่ามึงก็น้อยอยู่แม่มึงก็น้อยๆอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
แม่ก็บ่รู้
อืม
บัดนี้ ก็เชื้อสายลายลองก็อยู่ทางพี่ทางกาฬสินธุ์พี่
อ๋อ
เพิ่นว่าจั่งซี้บัดนี้ เพิ่นก็บ่รู้เพิ่นก็บ่รู้แม่เฮียงก็บ่รู้เพิ่นว่าจั่งซี้
อืมอืม
คันอยากได้เลขนั้นนะมาหายายยายสิเอาให้ไปให้แม่ซื้อเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอามานี่สิเขียนให้เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้เขียนให้
อ๋อ
เพิ่นก็เขียนเพิ่นก็เขียนใส่ใส่หลังมือเพิ่นนี่ล่ะ
อีกแล้ว
เออ
มือเพิ่นนี่ล่ะเขียนใส่หลังๆเนาะ
อืม อืม
มันเพิ่นก็ได้มาเพิ่นก็เพิ่นก็มาจอดรถไป
อืม
เพิ่นก็เข้ามาหา
โอ้
มาหาก็เลยแม่แม่เพิ่นว่า
โอ้อันได้ได้เลขนำยายตุ้มแล้วก็เลยฟ้าวไปหาแม่เฮียง
ยายอัน แม่น
ว่า
แม่นเพิ่นได้เลขเพิ่นก็พามาหา
อืม อืม
ก็เลยว่า
โอ้
กันเฮ็ดงานอยู่มากลางเว็นได้มื้อน่ะ
เออ
อืม
แม่แม่เพิ่นว่าก็
อืม
กำลังเฮ็ดงานอยู่ยังทงเงินมาแล้วบ่ลูกก็เลยว่า
เออ
มาแล้วครับผมได้เลขนำยายมา
อ่ะอันนี้ฝันบ่ฮื้อโอ้ฮื้อบ่ฝัน
บ่ได้ฝันเรื่องจริงตัวนี้
โอ
โอ้
้
เรื่องจริงเพิ่นเอามาให้เรื่องจริง
อืม
เพิ่นเขียนใส่มือนี่
เออ
เขียนใส่มือไม่เขียนใส่แขน
เพิ่นเขียนมาให้ บ้านนี้เพิ่นเลยเขียนให้เพิ่นก็ว่าแม่แม่เพิ่นว่า
อืม
อัน ผมอันเพิ่นยายเพิ่นเขียนให้อัน
อืม
ตัวใดล่ะบักนาย แปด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 หกเพิ่นว่า
โอ
แปด้แปดหก
อืมสามตัวเพิ่นให้มาแปดแปดหก
แม่น เพิ่นให้แปดแปดหก
โอ้อืมแห่งว่า
อืม
บัดนี้
ได้เลขละด่วนหาแม่เฮียงเลย
เออจวด
พามา
อืม
เลย
หาเลย
แม่เฮียงบอกแม่เฮียงโทรมาติจังได
แปดแปดหก บัดนี้เขี่ยวให้โทรไปหาพ่อกลางเว็น
โอ
โอ้
้
บังคับให้พ่อให้เฮียงนี่โทรไปเฮียงก็ว่าบ่โทรมีเฮียงเฮ็ดงานอยู่แม่เฮ็ดงานอยู่โทรไปหาหยัง
อืม
เดี๋ยวพ่อก็สิว่าแม่พ่อสิด่าแม่ว่าแม่โทรไปกวนพ่อเฮ็ดงาน
เออ
เออโทรไปพุ่นนะก็ซั่นอันคันพ่อบ่รับบ่ต้องโทรไปหาพ่ออีกเพิ่นเครียดเด้อนี่
อืม โอ้
โอ้
เออเพิ่นว่าคันพ่อบ่รับบ่ต้อง
อืม
อืม
โทรไปหาพ่ออีก
บ่ต้อง
อืม
แม่บ่อยู่บ้านเลยบ่ต้องไปอยู่กับพ่อเลย
บอกสิ
โอ
คันพ่อบ่รับเพิ่นว่า
้ อืม
คันไหนเลขแล้วบ่รับก็บ่ต้องเอาเพิ่นว่าเพิ่นก็สูน้
โอ
อืมโธ่
ให้เฮียงเนาะเอาหาย
อืม
เพิ่นหายหายให้บัดนี้เฮียงก็อดบ่ได้เฮียงก็เลยโทรไปหาพ่อสองสายสามสาย
เออ เออ เอออืม
บัดนี้โทรไปพ่อก็บ่รับเพิ่นก็หายเฮียงเพิ่นก็ว่าพ่อเป็นหยังจะบ่รับ
เออ
เพิ่นก็สูนให้เฮียงเพิ่นก็ว่า
โอ้ใครเฮ็ดงานเนาะอืม
ไปแม่ บ่ต้องไปหาพ่อ ต้องโทรไปหาพ่อบ่ต้องโทรไปบ่ต้องโทรเพิ่นบ่รับเพิ่นคือบ่เอาเพิ่นก็หายเฮียงจม
เออ อืมบัดนี้เฮ็ดเอ่อเพิ่นให้สามตัวแล้วเออจั่งใดเพิ่นคือไปหาอั่นแม่เฮียงอีกติฮึไปหาไสเกาะ
เพิ่นมาอีกเพิ่นกลับมาอีกกลับมาบัดนี้เฮียงก็เลยบ่นว่าเอาเลขมาหยังสามตัว
เออ อืม
เอามาเฮ็ดอิหยัง
เออเอาบ่อยากได้ติสามตัวลูกเอามาให้
มัน มันอั้นมันสิซื้อบ่ได้เขาสิซื้อบ่ได้เฮียงเลยว่าจั่งซี้
อืมเขาสิซื้อบ่ได้
อ๋อ
มันซื้อบ่ได้เลขตัวนี้มันซื้อบ่
อ๋อ
โอ
ได้ตัวเอามาเฮ็ด้หยัง
โอ้โอ้โอ้ความหมาย
ก็เลยว่าจั่งซี้ความหมายว่า
โอ้ แปดแปดหกนี่คือหาลำบากแล้ว
ได้
เออ
แม่ซื้อบ่ได้เด้อลูกผู้ใดก็ซื้อบ่ได้เพราะว่าตัวนี้มันอั้น
เออ
โอ้
อืม
บัดนี้บัดนี้ก็เลยจ่มให้เพิ่นเนาะจ่มให้เพิ่
มัน
อืม
นว่ามันอั้นเด้นี่ตัวสิเอามาเฮ็ดอิหยังมันอั้น
อ
เออื
ม
เอาก็ยายให้ผมจั่งซี้ผมเอามาจั่งซี้แม่สิเว้าอิหยังแม่สิจ่มเฮ็ดหยัง
เออ
อีกเรื่องหนึ่งละแม่มาหาทงมาหาก็จ่มให้ถุงเงินอีก
แม่นอีหลีเดะเนาะ
อันพ่อพ่อก็บ่รับอีกเพิ่นว่า
เออ
อย่ามาเว้าเด้อแม่กำลังเหนื่อยงานอยู่อย่ามาเว้าเด้อถุงเงินก็เลยว่าซี้ก็เว้าแบบ
อืม
แม่สิแม่กำลังเฮ็ดงานอยู่ถุงเงินมากวนแม่อีกแล้ว
อืม
แม่สิเอาบ่เลขเพิ่นว่าจั่งซี้พ่อโทร
เออ
โอ้
หาก็บ่รับสาย
เอออืม
สิไปอยู่กับยายดอกบ่ไปอยู่กับไผดอกเพิ่นว่าเพิ่นก็หาย้เนาะ
โอ
อืม
อืม
ได้หมองอยู่ไหมแล้วบาดนี้
เพิ่นก็ว่ากลับไปหายายอีกก่อนมันบ่ไปหาพ่อบ่ไปดอก
เออ เออ
หาอยู่กับแม่ก็บ่อยู่ดอกเพิ่นก็เครียดเพิ่นก็ไปอีกเด้
เออ เออ
เพิ่นเครียดไปอีกบัด
อืม
ยายก็เลยมาหยังบักหลาเพิ่นก็ให้ไปหายายเพิ่นยายมันก็
โอ
โอ
เวลาเพิ่น้ให้
้
ให้ยายมันก็ลูบหลังเพิ่นอีแม่กับอีพ่อเพิ่นอีแม่เพิ่นบ่นให้ถุงเงินเพิ่นว่า
อืม อืม
อีพ่อโทรไปหาสายรับสายก็บ่รับสายจะเป็นหยังเพิ่นว่าผัวเมียคู่นี้เพิ่นว่าบ่ได้
อืม เออเออ
บ่รับสายเพิ่นว่า
อืม อืม
บ่จักไปหาผู้ใดแล้วเพิ่นน่ะจะมาอยู่นำยายล่ะเพิ่นว่า
โอ้อืม
เพิ่นก็มาจ่มเพิ่นมาบอกว่า
อืม
ยายเพิ่นก็ก็ว่าเออบักหลาแม่ตัวเป็นจั่งซั้นล่ะเพิ่นก็ว่าเนาะ
อืม
นิสัยเป็นจั่งซั้นเพิ่นว่ามันก็ดีใจมันดีเพิ่นว่าแต่มันเว้าจั่งซั้นมันดีเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมอือ อืมอืม
ทางทางรอยฟังเนาะ
อืม
ดีมันดอกคนจั่งซั้น เองว่าแต่ใดแต่ไรมามันคนจังซั่นเพิ่นยายเพิ่นว่า
อืม อืมเพิ่นบอกยายบ่บัดนี้ว่าอั่นเลขสามตัวมันซื้อบ่ได้
เพิ่นก็บอกเพิ่นก็ว่ายายแม่ว่าซื้อบ่ได้
อืม
แม่ก็บ่นให้ผมนี่ล่ะเพิ่นว่าแม่ว่าตัวนี้มันซื้อบ่ได้เลขสามตัวมันซื้อบ่ได้
อืม อืม
ให้ยายเปลี่ยนใหม่ซะตัวมันออกตัวมันได้ตัวมันได้อันออกเพิ่นว่า
อืม เออเอาตัวมันออกเข่งๆเลยแม่นบ่เพิ่นบอก
แม่นบัดนี้เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยมันนี้มันจมดูหลายบ่ว่า
เออ เออ
เอ้
มันจมให้ถุงเงินบ่เพิ่นว่า
เออ
ให้มันแล้วไปจมอีกเพิ่นว่า
เออ
โอ้
มันเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยเขียนใส่หน้าผากให้แหม
โอ้
โอ้
เขียนใส่หน้าผากอันปากกาอันเมื่อกี้สีแดงอะแหม
สีแดงเลยบาทนี่
เออ อืม
บัดนี้เขียนเมื่อกี้สีแดงเนาะบัดนี้เพิ่นก็เขียนใส่หน้าผากตัว
อืม
อ้า
บักใหญ่ทั้งหน้าผากกันดำๆเนาะ
เออ
หน้าผากมันดำดำ
โอ
โอ้
คือหน้าผาก
้
เออ
บัดนี้ก็เพิ่นก็เขียนเมื่อกี้สีแดงตัวบักใหญ่หนึ่งแหมเต็มหน้าผากแหม
เออ
ปา
เออ
เขียนให้หลานแหม
ดดู
อืม
เขียนให้หลานมาบัดนี้ก็เพิ่นก็มามาแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็บ่พอใจอยู่ดอก
เออ
บ่พอใจมันบ่ดอก
โอ้ยอันอันยายยายทุ่มเขียนให้แล้วเออเพิ่นก็เลยฟ้าวกลับมาอีก
แม่น เพิ่นก็พากลับมาอีกแต่เพิ่นบ่พอใจอยู่ดอกเพิ่นก็เลยว่าอันนั้นเพิ่นก็ไปห้องเพิ่นไปเห็นกระจกเพิ่นเพิ่นว่าอยู่ในห้อง
อ๋อ เออ เออ
กระจกอยู่ไสผีบอกเพิ่นเพิ่นว่าแบบกระจกผีบอก
โอ้เพิ่นไปส่องกระจกเลย
เพิ่นไปส่องกระจกว้ายเพิ่นว่า
โอ้
เออ
ถุงเงินคือหน้าผากแดงยายเขียนให้ตัวใหญ่แต่เพิ่น
โอ
โอ
ว่า
้
้
ตัวใดล่ะมึงนายเพิ่นว่าอีแม่เบิ่งคือหลันเพิ่นว่า
เออ
อืม
ก็เห็นนั่นหน้าผากเพิ่นน่ะแดงจึงครึงเนาะ
เออ
แดงจึ้งครึ่ง
หกเจ็ด
โอ้
หกเจ็ด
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 โอ
ตัวเก่า
ตัว้เดียวโมงโก้งคือหกเจ็ด้น้ำหน้าผากแดงจึงคือ
โอ อะ อันนี้ อัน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 เว้าอยู่นี่ไม่ไม่เฮี้ยงฝันบ่ฮึว่าฝัน
บ่ฝันกันแนวความจริงกันยังว่า
โอ
โอ้
ก็คือมื้อนั้นแหมก็คือมื้ออันหนึ่งหกอะแหม
้ อ่า
โอ
หก้เจ็ด
แบบเดียวกันแหมปากกาแบบเดียวกันแหมกับตัวเดียวกันแหมแบบว่าเขียนใส่ตัวนี้เขียนใส่หน้าผากก็ยังว่า
เออ
โอ้รอบนี้เขียนใส่
อืม
เออ
หน้าผาก
เขียนใส่หน้าผาก
เรื่องจริงเด้ตัวนี้เรื่องจริงเด้นี่บ่ได้ตั๋วบ่ได้หยังเขาเอามาให้ตัวจริงๆเลยเด้หกเจ็ด
อื
โอ้พี่น้อง
ม
กุมารถุงเงิน
แห่งว่าแม่เฮี้ยงบ่ได้ฝันแม่เฮี้ยงเห็นกับตา
แม่นก็คือเห็นน้ำทองเพิ่นสิบหกนั่นน่ะ
อืม เออ
อ่า
แบบเดียวกันเลยนั่นน่ะ
โอ้
ตอนเขียนน้ำทองมันตัวน้อยเขียนใส่หน้าผากมันตัวใหญ่เมื่อกี้มันสีแดงอันแดงมันอันขีดใหญ่
ครับผม
เออ
ตัวนั้นสิบหกนั่นมันตัวน้อยปากกาอันเมื่อกี้นั่นมันขีดตัวน้อยเขียนน้อย
เออ
อืม
ตัวนี้มันตัวใหญ่เขียนเต็มหน้าผาก
คือ เออ คือเลขเพิ่นเอามาให้แม่เฮี้ยงนี่
เจ็ด
อืม
ชุดหนึ่งสามตัวเป็นบ่
แม่นเอามาให้ชุดหนึ่งสามตัวเพิ่นให้ซื้อลองเบิ่ง
อ่า
เออ
บัดนี้สิว่าอันแปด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 หกนั่นเพิ่นก็ว่า
แปดแปดหก
ให้ซื้อเบิ่งแต่ว่าก็บ่ฮู้ยายก็ขอให้จังซั่นยายก็ให้จังซั่น
เออ
อ่า
เพิ่นก็บ่ได้เอาของไผเด็กบ่ได้เอาของไผเอาของยายมายายเอาให้
เออ เอาตาของยายบยายทุ่มให้
เอาแต่ของยายมาให้เลยเพิ่นบ่ได้เอาของผู้ใด
อืม เออยายทุ่มเป็นผู้เอาให้
อืม
แม่น
เอ
ยายทุนเพิ่นผู้เอาให้บ่ได้เอาของเลขผู้ใดมาปนมาหยังเพิ่นว่าเอาเลขยายเอาไปให้แม่โตเพิ่นว่า
อ เออบัด เออ เออบัดนี้ก็
มึงอย่าไปไสใดมึงอย่าแว่ไสใดเอาไปให้แม่มึงเพิ่นว่า
อ๋อ
อื ม
มึงห้ามแว่บ่หันบ่นี่มึงต้องเอาไปให้แม่มึงเพิ่นว่า
โอ้สั่งให้
อืม
เครียดอยู่เพิ่นหังมา
หลานเลยว่าบ่ให้แว่ใส่เอามาให้ฮอด
แม่น
แม่เฮียงเลย
แม่นแม่นเพิ่นมาให้แว่ไปไสเอาไปหาแม่ก่อน
อืมเออ เออ
เอาไปให้แม่มึงก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อันเอ่อหกเจ็ดนี่คือกันแม่นบ่
ยายฉันซ้ำมาจั่งซั้น
หกหกเจ็ดนี่ก็สั่งให้ตรงดิ่งมาหาแม่เฮียงเลย
ฮะ แม่นไม่ให้หาแม่เฮียงเลยต้องค่อยไปไสก็ค่อยไปเพิ่นว่าเอามาให้แม่มันก่อนเพิ่นว่า
อืม โอ้อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้เอามาให้แม่มันก่อนแต่มันก็ต้องไปไสมาไสค่อยไปเพิ่นว่า
อืม เออ เออ
อืม
อืม
เอาพศตัวนี้แม่
เออเลขพศแล้ว
โอ
จักเลข้ผู้สองเลขหยังบ่ได้หยังสั่นเนาะ
โอ
นี่
ก็เห็น
เขียนมา
้
นำหน้าผาก
ฮอดบ่
เออ
แดงจึ้งๆแหม
ไปเลยว่าเลขพศ
อ่าวงเลยหกเจ็ดเท่านี้
เพิ่นก็ย้ำอยู่ได้หกเจ็ดหก
โอ้
เออเพราะว่าตัวแดงคือมันว่า
เจ็ดหกเจ็ดเพิ่นก็ว่า
ตัวแดงเจืองเครื่อง
เออ
อืม
ตัวแดงเด้อตัวแดงคือกัน
เออ
กันล่ะ
เออ
ตัวแดงคือสิบหก
อืม
เออตัวแดงคือก็สิบหกไงวะเตี้ย
ปากกาแดงคือกัน แบบกันเลย
โอ้
เห็นชัดเลยเห็นชัดแฮงเลย
อืม เออ
อย่าลืมกลับความเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เออกลับเอาเนาะ
เห็นว่าสิบหกออกหกสิบเอ็ด
บ่รู้เลยแต่ว่าเพิ่นให้มาจั่งซั้น
เออ
โอ้โห
ก็เลย
อืมอันนี้คือกัน
ให้แบบ
อืม
หกเจ็ดกับเจ็ดหกอาจจะเป็นได้เนาะ
บัดนี้ก็ฝันอีกอยู่ฝันว่า
ฮะ
ฝันเด้อบัดนี้เด้อ
ฮะ
อืม
อันไม่เฮี้ยงฝันบ่บัดนี่
บัดนี้ฝันเด้อบัดนี้ฝันว่า
เออ
ฝันว่าไปตลาด
อืม
เออ
ไปตลาดแล้วบัดนี้อั่นว่าอุ้มเด็กน้อยไปนำผู้หนึ่ง
โอ้ย คือรวมแต่กันรถ
เด็กน้อยผู้น้อยแม่ยิง
อ่ะแล้ว
อุ้มไปแล้วบัดนี้
ฮะ
ไปตลาดก็ไปจักว่าตลาดใด
คุณพี่น้อง
อืม
ดอกบ่รู้จำบ่ได้
เบื้องหลัง
อืม
เนาะก็ไป
อ่า
เออ
ไปว่าสิไปซื้อผ้าสโลงให้พ่อไหว
อืม
ซื้อผ้าสโลงโอ้
แม่นสิไปซื้อผ้าสโลงให้พ่อไหวนี่ล่ะ
อืม
อืม
ไปย่างไสก็บ่ถูกใจผ้าสโลงไหมผ้า
เออ
อืม
สโลง
อืม
ผ้าถุงผ้าหยังหลายหลายแต่ว่าบ่ถูกใจ
โอ้ได้พาไหมพอดี
อืมสิบ่ได้ผ้าสโลงบ่เนาะบาดนี้
ย่างไปย่างหาก็บ่พ้อหาจั่งใดก็บ่ถูกใจว่าสิเอาไปให้พ่อไหวใช้
เออ เออ อืม
บัดนี้จั่งใดก็บ่ถูกใจย่างไปจนแบบเบิดตลาดจนสิโค้งมาล่ะก็โค้ง
อืม
อืม
โง่มาเนาะ
อืม
โค้งมาก็เห็นแม่หญิงผู้หนึ่งเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ก็เลยถามว่าก็เลยว่าแม่มันศึกษาเนาะมันก็เลยว่าเอ้าน้าผ้าสโลงพื้นนั่นน่ะใส่ขายราคาเท่าใดก็เลยว่าซี้บัดนี้เขาเจ้าก็ว่าพื้เบิ่งอันก็ว่าพื้เบิ่งอัน
เออ โอ้ไปถามซื้อผ้าสโลงน้ำเขา
อ่า
แม่นก็ไปถามว่าอัน
เออบ้านนี้ เลยถามเขาว่าผ้าสโลงพื้นนี่ราคาเท่าไหร่
แม่นก็ถามเขาว่าราคาเท่าใด
เออ เออเขาบอกราคาอะไรบัดนี้
บัดนี้เขาก็พื้ เขาก็พื้เบิ่งพื้พื้บัดนี้ก็พื้แล้ว
เอา
พื้แล้วพื้แล้วว่าแม่ละ
อืมอืม เอาเอาเอาไว้คลิปหน้าต่อไปสนะเด้อ
พื้แล้ว
โอ้
เออ
ราคาราคานี่
เออ
มันจะได้ก็ใส่บ่ได้ใส่บ่ได้จั่งใดก็ใส่บ่ได้ก็เลยว่าใส่ได้ใส่ได้เพิ่นว่า
เออ เออเออ
ก็เลยว่าโอ๊ยมันเขินเราสูงคือกันกับเจ้านี่ล่ะเราสิใส่ได้บ่
เอาบอกราคามาได้เร็ว
บัดนี้ <laughs> ราคาบ่
ราคาจะบัด เออ
เอาราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ
โอ้หนึ่งแปดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทผ้าสโลงพื้นน่ะนะ
แม่นหนึ่งร้อยแปดสิบปลาสโลพื้นนั่นแต่ว่า
อืม
หางบ่ได้เอาได้แต่ว่าเขาบ่ได้หยิบตรงเขาบ่ได้เอา
โอ
บ่ได้เอา
ก็เลย้เสียงดังตุ้มก็เลยลุกขึ้นก็เลยสะเดิดขึ้นซะนี่
โอ
โอ้
ก็ได้เส้นอขึ้นก่อน
เออสะเดิดสะเดิดกันมื้อรุ่น
อืม
เอา
มาอีกฝันอีกฝันย้ำอีกคือเก่า
ครับเอา เอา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 
อืม
ฝันได้ไปซื้อผ้าสโลงคือเก่าก็ได้ราคาคือเก่านั่นล่ะก็พื้น
อืมอืมอืมเออเออเอา
อ่า
เก่านั่นล่ะ
เอออ่ะ
เขาก็ยียัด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 ให้เอา
อืม
อ่า
อย่าได้เอาพื้นนั่นก็เลยเอาซะก็เลยเอาราคาร้อยแปดสิบนั่นล่ะ
อืม โอ้ก็เลยได้เอาบัดนี้
อืม
อืมก็เลยเอาเขาให้ก็เลยเอา
อืม ไปสองรอบจัง้ได้จังได้
โอ ไปไปสองรอบก็ได้พาสลง
อืม
อืมเอา
แต่ว่าแต่ว่าก็เลขถุงเงินนั่นล่ะเลขถุงเงินนั่นเพิ่นเขียนใส่หน้าผากกันล่ะ
ฮะ
เนาะเน้นเน้น
เออ
เพิ่นย้ำแต่ตัวนั้นเพิ่นบอกแต่ตัวนั้นเพิ่นมาเพิ่นก็บอกแต่ตัวนั้น
เออเพิ่น เพิ่นวางไหนเพิ่นย้ำจังไหน
เพิ่นว่าให้ซื้อเอา
อืม
น้ำยายเขียนใส่หน้าผากผมนั่นล่ะแม่เพิ่นน่ะก็ย้ำคือเลขสิบหกนั่นล่ะ
เออ
อืม
เออ
ก็บอกสิบหก สิบหก สิบหกจำนวนก็สิบหก
อืม
สิบหก
เอองวดนี้งวดนี้ไหม
เพิ่นว่า หก หกเจ็ดเจ็ดหกเพิ่นก็ว่า
เออเพิ่นย้ำแต่ตัวเดียวนี่บ่
แม่นเจ็ดหกหกเจ็ดนี่ล่ะเพิ่นย้ำเพิ่นบอก
อืมโอ้เลขเลขหนึ่งแปดศูนย์นี่เป็นเลขแม่ฮิแม่เฮียงฝัน
อ่า
แม่นตัวนี้
ซื้อผ้า
อืม
เลขไม่ยังฝัน
ไหมมาสลง
เออไปซื้อผัดสโลง
หนึ่งแปดศูนย์
อืม
เอาเอาว่า
แค่นี้ละร้านตื่นงอแงแล้ว
เออเออเอาเอาขอบคุญขอบคุณมีเฮียงหลายครับผม
เออเอาขอบคุณหลายๆครับผม อืม
จ้ะจ้ะ
อืม
เอาพี่น้องเอ้ย
เอา ใส่หลักปิด
ว่างมารถมา
ตัวแดงเมืองเกิ้ง
ปล่อยเราฟังไปนั่นนั่นละ
เออ
คือจังหนึ่งหกงวดที่ผ่านมา
เออ เออเลขตัวนี้นะครับเนาะอืม
เขียน อ่า งวดนี้เขียนใส่หน้าผาก
เขียนใส่หน้าผากไข่แดงจึ้งครึ่งคือกันครับพี่ซี่ครับ
อ่า
โตบักนี่สันว่าแล้วก็มาย้ำว่าหกเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดหกกูตลอดเวลา
โอ
อื
้
ม
คนที่ย้ำตัวนี้ตลอดเวลา
อืม
นะครับเนาะอืมหกเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดหกว่าสันว่า
อื
อืมถ้าเบิ้งว่าน้องถุงเงินที่มาย้ำหกเจ็ดเจ็ดเขาบอกเออพ่อไว้ก็เคยถามนะครับว่าอันหาหนึ่งเก้าหันแต่ต้องงวดหัน
ม อืม อืม
คนว่าจังไหนทำแบบมิดเลยบ่ปากเลยว่าสัน
อืม
<laughs> มิดบ่ปากเลยสันเพิ่นมาย้ำตั้งแต่หาเจ็ดเจ็ดหกมองยายทุ่ม
อืม อืม
ยายทุ่มเด้อครับเด้อเป็นผู้ให้เพิ่น
อ่า
อ่าเพิ่นซื้อยายทุ่มเป็นคุณยายเป็นแม่ของยายเฮียง
อืม
นะครับเนาะอ่าเพิ่นตายจากยายเฮียงไปตั้งแต่ยายเฮียงอายุได้เจ็ดสองสามขวบว่าซั่น
อ
อืมื
อ่าเดี๋ยวนี้ยายเฮียงก็หกสิบแล้วเนาะครับเนาะ
ม อืม
อืม
อืมแห่งว่าตายไปได้หกสิบปี
อ่า
เออ
อืม
ถุงเงินค่อยไปตามหาพ่อ
อ
อืม
อ่าไปืตามหาแม่เฮียงพ่อเราไปตามหายายทุ่มพ่อ
ม อืม อืม
ก็เลยไปเอาเลขน้ำยายทุ่มมาบอก
อ่า
ตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
ครับผม
โตย่ำที่สุดคือหกเจ็ด
อืม
ครับ เอฟ ซี ครับกลับเอาเด้อครับว่าเจ็ดหกหกเจ็ด
อืม
มันที่ขึ้นกับหนึ่งหนึ่งหกเลยครับ
อืม
หนึ่งหกมันออกหกหนึ่งเงินปะ
ครับผม
เออมันที่คือกันอาจที่คือกัน แล้วก็สามตัวก็
อืม
แปดแปดหก
เอาแต่ว่าหนึ่งหกเขียนใส่ท้องเด้แต่ว่าเขียนใส่หน้าผากเด้
เขียนใส่ท้อง เออเขียนใส่หน้าผากต่างกันคือท้องกับหน้าผาก
อ่าอาจจะขึ้นบนลงล่างหรือสิจังไดกับ
บนเด้ เออ
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอออาจเป็นบนก็ได้เนาะ
อ่าไม่แน่นะ
อืม ครับผมบ่แน่คือกัน
เออ
อ่าอาจจะเป็นบนก็ได้เพราะว่าเขียนข้างล่างกับเขียนข้างเทิง
ครับ
นะครับเนาะ
อืม
อืมเอออาจจะตัวเก่าก็ได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
เอา <laughs> เออกลับพร้อมเนาะ
ครับความซื้อง่ายซื้อง่ายซื้อง่ายครับซื้อง่าย
กันไว้กันไว้จังไหม อืม
ครับผมเลขตัวนี้ซื้อง่ายอยู่บ่อ่าซื้อบ่ยากเนาะครับเนาะ
อืม อ่า
เลขตัวเก่านี่แหละเขาเขาจะบ่มักอัน
อืม
บ่อัน
อืม
แต่ว่าพอใบยุ่มไปแล้วครับ
โอ้
ย่างละหาใบแล้ว <laughs>
<laughs>
โอ้
เอา
ไปกลับแล้วครับ
เออ
ห้ายี่สิบใบพอดี
เออ
ทั้งหาเก้าเก้า
บ่รอดบ่รอดว่าเออ
บ่รอดครับ ออกมาเก็ตเก้าตัวเก้าข่อยกัดได้เนาะเนาะแต่ว่าออกบนนะครับ
เออ เออ
<laughs>
<laughs> เอา
มันผิดตาบนแล้วลอตเตอรี่เท่าสิได้บอนะครับเนาะ
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
ครับผมอ่าขอบคุญขอบคุณ
เอฟซีครับผม
เอฟ ซีสันนะครับเด้อครับสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับผม
ผม
ะ